สวัสดีครับ วันนี้ banklt อยู่ที่ซาปาครับ อันนี้ตรงนี้เป็นลาน square ที่ซาปานะครับ ก็ หลังจากหิมะตก เมื่อวันอาทิตย์นะครับ ข่าวเมื่อวันอาทิตย์ผมก็ตัดสินใจมา วันนี้วันพุธครับ วันนี้วันพุธครับ ก็หิมะเริ่มละลายไปเยอะแล้วครับ เห็นนิดหน่อยนะ ก็เนี่ยครับ ถ้าสังเกตดูที่หลังคายังเห็นเป็นขาวๆอยู่ แต่ว่า บนยอดเขาฟานซิปัน ก็ปกติฮะมันไม่ได้เห็นเป็น หิมะคลุมอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ วันนี้แดดออกครับ ก็ตรงนี้เป็นโบสถ์ครับ โบสถ์ซาปา ก็เนี่ยฮะ ดูที่หลังคายังมีร่องรอยของหิมะอยู่ นี่แหละครับ อากาศหนาวครับ วันนี้ แต่น่าจะอุ่นกว่าเมื่อ2วันก่อน เดี๋ยวลงเข้าไปดูตรงนี้หน่อย พื้นที่มัน ชื้นมากเลย เนี่ยครับ นี่เป็นร่องรอยหิมะฮะ มันก็ละลายไปเยอะแล้วครับ เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ เหมือนเป็นน้ำแข็งเลยอะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ ที่เห็น ครับ โอเคครับ banklt ครับ ที่ซาปา สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่แถว โบสถ์นะฮะ โบสถ์ซาปา แล้วก็ข้างหลังนี้เป็นลาน square ครับ ข้างหลังผม เป็นจัตุรัสที่ซาปาฮะ แล้วก็จะเห็นเขาฟานซีปันครับ ก็วันนี้ผมมาแดดออกนะครับ แล้วก็ หิมะเริ่มละลายแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เนี่ย บนหลังคาครับ เนี่ย มีหิมะอยู่นิดนึง บนเนี้ย เห็นไหม มีน้ำแข็งอยู่นิดนึงนะ ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปฝากเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ